สวัสดีค่ะผู้ชม channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกม School Simulator ค่ะ วันนี้เรามาทำเชฟนั่นเองไปเลยเหมือนกันเลย เราจะไปสถานที่ไหนดี โอ้โห นานเกินมั้ง โอ้ my god ถึงแล้วแป๊บเดียวถึงเลย โอ้โห วันนี้ก็เข้าไป โอ้ย เข้ามาทำไม ใครอนุญาตให้เข้ามา โธ่ฉันไม่ชอบคนแบบนี้เลยอืมไป เยอะเยอะ เยอะเยอะ ฉันจะกินกระเป๋า ฉันจะกินแตงโม ฉันจะร้องเพลงสนุกสนาน ฉันจะทำข้าวและร้องเพลง เออร้องเพลง ขอสามจานนะคะ ฮะ สามจาน อืม ฉันไม่พอใช้เลยนะ ลูกค้าเขาบอกว่าขอสามจาน มีด้วยเหรอสามจานมี เขาบอกว่าขอสามจาน อันนี้ เธอเอาอันที่ฉันทำให้กลับไปกินเถอะ มันอร่อย อืม ขอบคุณ ฉันกลับบ้านก่อนนะ เออ กลับบ้านเลย ปลอดภัยนะ อืม วันนี้จะหล่นบ้านไหมเนี่ย ห้ามหล่นนะ ฮะ ฮึไปกันเลยว้ายอืมคนช่วย ส่วนลด มา ให้ดิฉันหน่อย อืม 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 อืมอืม ใช่แล้ว ตัวนี้ที่เธอจะต้องสนมา ชิวๆ แล้วฉัน แล้วฉันสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ อ๋อ รถ ฉันทำไม ขับยากจริงจังและสว่างด้วย โอ้ my god สว่างแบบนี้ ต้องทำอะไรแล้วมั้ง กูว่าอาจจะเสร็จโอ้เดี๋ยวเรามา
เอ๊ะเป็นเก้า
โอ้เรามาแล้วทุกคน
ครูจมรก็ชดเชยวันศุกร์
เรามาแล้ว
วันศุกร์เรียนอะไร
ทุกคนรถเราไหม อย่าเสียเลยคราวนี้รถใหม่ เลยนะ ทุกคน จะให้เราไปทางไหน ระหว่างทางนี้โอ้ฉันจำทางได้ อืม ไม่เป็นไรเนาะ
ขวดโยเกิร์ตไหมคะ
มีรถติด กับพึ่ง เย้ถึงสถานที่กลับบ้านได้แล้ว มีรถเป็ด นี่เป็นรถขับเร็วของฉัน เนี่ย รู้ไหมว่าฉันไม่ได้เกือบกลับบ้านฉันไม่ได้ฉันเกือบไม่ได้กลับบ้านเลย โอ้โหน่าสงสาร มันเข้าไปพักอยู่หอไหม ไป เข้าไปพักอยู่โรงแรมไหมเข้าไป เออ ฉันไม่ได้การหรอกนะ เข้าไปเลยหนูน้อย เออช่วง เมื่อวานพูดนี้ผ่าน ขอบคุณนะเป็ดน้อย ป้าเรากลับบ้านกันเถอะอืม ย่าเธอจำทางกลับ ขึ้นรถพันครับ ขึ้นรถพัน ไม่เป็นไงครับ ผม อยู่ ไม่เป็นไงฉันอยู่ ฮะเธอก็อยู่เหรอใช่ฉันเป็น ตัวใหม่ ตัวใหม่ อลังการมาก ให้ฉันกลับบ้านก่อนได้เลยฉันคือตัวเก่า ที่ฉันล้มเออ แล้วก็กลับมาเป็นใหม่ได้ ใช่กลับมาเป็นใหม่ได้ ปกติรถเป็ดก็ต้องส้ม อือหือ จะใกล้ถึงแล้ว เราเดินทางจะใกล้ถึงแล้ว อืมจะใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วเจ้าเป็ด ตื้อ ตื้อ เสร็จแล้วฮะ พ่อหนูกลับมาแล้ว เป็นไงได้รถใหม่ อันนี้รถใหม่ประจำหนูเลยไปหาน้ำมัน พ่อบอกว่าหาน้ำมัน แล้วก็อืม ไปขึ้นอะไรทำอยู่นั้นจ๊ะ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำขอพ่อเล่นอันนี้แทน อือหือ อาบน้ำ พ่อ วันนี้หนูได้ของมาจากเพื่อนด้วย อืม อย่าอย่าเพิ่งเรียกพ่อพ่อนะ อ้าวหนู พอมีของรางวัลให้ คือ นี่ไง งั้น พ่อหนูหนูได้อันนี้จากเพื่อนด้วย ข้าวไงโอ้โหเก่งมากที่ไปทำงานได้ข้าวมา อืม เราเกือบไม่ได้ข้าวเลย ถ้าเราได้ข้าวเนี่ย